สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
เอาไปนั่งก็ไม่ได้ทรเจ็บได
นี่ก็
ไม่ได้ทรเจ็บได้หนังอยู่ก็ดี
มาตั้งแต่พาปู่ไปหาหมอมา
มันอยู่เนี่ยลงรถมือนี่
เจ็บปอเซาพี่น้องเลย
เจ็บ
หมอนี่สามเที่ยแล้วไปหาหมอสามหรือสี่บุ สามเทื่อแล้ว สามหมอแล้ว ยังไม่ดีขึ้น <laughs> นี่ก็เที่ยงจะบ่ายแล้วนะคะ บรรยากาศ
อันนี้รถย่านฉันบอกกินสะ
น้องก็เพิ่งมาอ่าเพิ่งมาถึงเนาะ
ก็กินนะเออ
ซึ่งไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ยา
ตั้งแต่เก้าโมงเนาะ
ย่าน มันโมเช้าบุกย่าน
แปดโมงเกือบเก้านะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึง
ยามันก็โมเช้าจะเออ เอาวันนี้บอกอ๋อ
นี่บ้านอาเนาะ
ต้องฉีดยาเท่าไหร่
นี่นะคะ
เออแล้วก็ฉีดยาเฮ้อเข็มเดียว
อ่าน่าจะ
ยาเด้ออะไร ไปว่าเขาฟังเรามันจบลงเลย
น่าจะไลฟ์สดอยู่นะคะ ว่าจะขายเนาะ ขายเสื้อนะคะเสื้อมัดย้อมคาม
ไปเจ็บนี้
แล้วก็หมวก เซรั่มแชมพู คลีนซิ่งนะคะ
ยาเข็มนึงกับยาเด้อสองร้อย
เดี๋ยวยังไงก็ รอนะคะ อาจจะไลฟ์สด อ่า
ยายา
ช้าหน่อยเนาะวันนี้นะคะเพราะว่าเพิ่งไปทำธุระมานั่นเองนะคะ
ยาแก้แก้หลังเลย ยาคือคือคือยาเข้าไป
นี่
เอาไปตัว
ร้อน อบอ้าว
ยาแล้วก็
แต่ก็ไม่เท่าไหร่
เพราะว่าคน
คนหลายหลาย
นายก็เตะเป๊ะนาฬิกาเราก็ จนติดปวดยังได้ไป ว่ามันสิบเอ็ดหาเรา
มาเต้
เออ
มาเต้ไป
เขาจะอยู่บ้านเต้เขาได้หรอวะพระเจ้าก็ยังมาอยู่บ้านนาน้อยหรอ ผมความเขาอำเภอนาว่าเนาะว่าโรงพยาบาลนาว่าโอ้เราก็บ่อยากไปนี่
นี่นะคะก็ เพิ่งมาถึง
ไปโรงพยาบาลเนี่ยเรา
จอดรถเมื่อกี้เลย เพิ่งลงมาประมาณ
เก้าสิบแล้วเราก็ดิ
เกือบห้านาทีแล้วนะคะ
เพราะว่าเราเอ็กซเรย์ได้เรา
ยิ้ม
เอ็กซเรย์เอาจากกลาง
ดู สามหมอแล้ว ไปหาสามหมอแล้วนะคะ
บ้านเต็งกับไปเราก็ดีเจ็บท้องก็ไปประมาณนี้แล้ว
ก็ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ
มันยังเจ็บอยู่อยู่เราเอายังไม่เอ็กซเรย์
ถ้ายังไม่หายอีกก็น่าจะเป็นหมอที่สี่แล้วค่ะ ทีนี้จะไปอีกที่หนึ่ง
เรายังลุกแต่เช้า ที่นมได้เอากินเบิดหลังเราก็กินก้อนไม่กินนอนซื่อๆอยู่นี่ยาอะไรนะ
เจ้าเหรอ
ยาเม็ด ยาอันนี้มื้อละเม็ด มื้อละเม็ด อันนี้นะละเม็ดห้าเม็ดยา
ก็ใครที่สนใจเซรั่มนะคะ หรือจะเป็นเสื้อมัดย้อมคามนะคะ หรือจะ แชมพู เสื้อมัดย้อมคามหมวกเนาะ สามารถที่พีรูทินแซดนะคะ หรือรีอา
เม็ดละลายได้กินเนื้อ
สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดนกได้เลย at s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นะคะ
เนื้อเม็ด
at s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นะคะ
ห้าเม็ด เม็ดสาม
สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดก็ได้ หรือเบอร์ก็ได้ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ แอดมาได้ทั้งอ่า ไอ ดี เบอร์ แล้วก็ ไอ ดี ที่เป็นที่นกได้บอกไปนะคะ ก็คือ s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นั่นเองนะคะ
เช้าเย็น
ใครที่สนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยสอบถามไลน์ได้
กลางวัน กินตามเวลา
สอบถามไซส์ได้นะคะ
เวลา กินเมื่อเดียวตอนเช้า
เนาะ
อาหาร
นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
สามเม็ดก็
แต่ว่าแต่ข้าวเที่ยงเลย ข้าวเช้าก็ยัง ใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้เด้อ นี่นะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ ซึ่งบรรยากาศก็คือแบบร้อนอบอ้าวมากนะคะ แดดแรงมาก เดี๋ยวตอนเย็นๆนกจะพาไปดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาสวยงามมาก นะคะ
เอา ก็เออเอา
มักแตงสุก
มาแตงว่ายังรู้สึก
ยังบ่สุกอ่ะ
เห็นจะกินลูกชิ้นเนี่ยเฮ้ย
ทอดน้ำมัน
เขาไม่มีเจ้ มาซื้อน้ำมันอีตูนมา เขา
ไปอยู่กับเราปิงไก่
เจ๊อยู่คนลูก
<laughs> ทำทำตาบอกว่า
ก็เห็นเหรอ ข้าวเจ้าและหมูอายุ
ทอดไข่หันดิ
เป็นพระเจ้าขอโทษให้
แล้วกินกับน้ำตาล
ถ้าไม่กินข้าวเจ้าลงไป
อ่า บอกแล้วว่าแวะไหมตลาดเพราะว่าแวะจะละซื้อเตอร์ ของกินไล่ได้อยู่ แก้มแบบแก้มออกเยอะมากเลย ตุ้ยนุ้ยเชียว อ้าว ยายก็ได้เข้ากล้อง
เนอะ เนี่ยเนอะเข้ากล้องอ่ะยิน
ไม่เป็นไร
ว่ามันฮ้อนเนาะ
<laughs>
มันไม่ท่าเด็กฮ้อนแล้วก็แก้ผ้าเลย
มันฮ้อนว่ะสัน
มันฮ้อน
มีลูกชิ้น
ตามมานี้ก่อน
โอ้ลูกชิ้น น้ำจิ้มเด็ดอยู่เด้ น้ำจิ้มเราแซ่บเด้อ อะไรมายายหาข้าวกิน โอ้ อันนี้เป็นกลิ่นใบเตยนะคะ
เอาไปนี้ว่าเออมัน
อันนี้เป็นกลิ่นนมสด อร่อย แล้วก็มี ซูชิ สุดปัง โอ้ ทำไมหน้าบีอันนี้บี้แบบนี้ นี่นะคะ ซูชิ ร้านอย่างดี
เอาจานมา
ร้านอย่างดีเลยนะ อันนี้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าซูชิในตลาด
มาเด้อเลยจ้ำกิน
แล้วก็มีแซลมอน ซาซิมิ
จ้ำกินลูกชิ้นนี่ได้กินลูกชิ้นไปกินลูกชิ้น
ซาซิมิ นี่นะคะ
อันนี้ของมีนกอันนี้
แซลมอนซาชิมิ
ลุง ไปซื้อ
อร่อย
มาซื้อมาว่ามันก็มันขายมันขายมาไว้ฉันพักฉันเนื้อ
แล้วก็มีนี่
โตนข้าวแล้วเขา
ซูชิค่ะ
ต้องมีน้ำใจ
มาเด้อมากินนำกัน ยายเอื้อนน้องมาดู
เขาเลยมากินละกันอะไร
เอิ้นแม่เอิ้นน้อง เราจะกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ชิมก่อน
น้ำเอาเข้า
ให้พี่ชิมให้ เอฟ ซี ก่อน
เอาลูกชิ้นมาเป็นจานนะ
เอาอ่าบังกล้องค่อย
ไหนน้ำเลยลูกชิ้นทางไหนร้องอะไร
เฮ้อ บังกล้องค่อย
อ้าวบางทีแต่บอกว่าไปซื้อปิ้งไก่เดี๋ยวให้นกกับบอกว่า เอาเอาเข้า โอ้โห
มาค่ะ มาค่ะ ถ่ายคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเอาก่อน ขอเอาคำหนึ่งก่อน แอดมินน้อยเอ้ย ส่องแสง เดี๋ยวเราจะใส่ ผสมกันไปก่อนนะคะ
ไม่ดาว
แล้วนกไปศรีสงครามมาเนาะ อำเภอศรีสงคราม มาค่ะ มา
อันนี้มันกินมันเป็นยา อันนี้มันยังแซ่บโอ้ยผมโคก
เอาชิมให้ดูก่อนคำหนึ่ง
เอากินรสนะ
อ่ะ จะชิมให้ดูไหมอะ
ล้ากับน้ำจิ้มกินรสนะ น้ำจิ้มหรือลูกชิ้นเลย
ข้าวแบบหนาปึกเลย <laughs> ข้าวแบบ ข้าวแบบ ว้าว คำโตมากค่ะพี่น้องนั่น
ไม่แห้ง
แล้วมันก็ แล้วมันก็อันนี้เลย มันก็ออก เออ บ่เป็นหยังดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเปื่อยออก <laughs> ก็สิได้กินป่ะเนาะบัดนี้
เจ้าอยู่กับข้าวกินแล้ว
อือหือ
นี่นะ นี่นะ อันนี้แหละก็เลยอันนั้นมันเตือนนั้น
ซาซิมิ โอ้ยขึ้นหูดัง อืมพี่น้องเอ้ยน้ำตาแตกอ่ะเรียกส่องมานะ
ไม่ ฟันกูเลย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะ ดู อันนี้ข้าวอยู่ในแก้มนะคะ แก้มเลยปุ้งออกมา กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย